โอ้คุณพระนะครับยังไม่ทันได้ลงเล่นเลยเจ็บอีกแล้วสำหรับนาบีเกอิต้านะครับ ล่าสุดครับเวเดอร์เบรเมนครับแถลงยืนยันว่านาบีเกต้าเจ็บต้องพักหลายสัปดาห์นะครับโอ้โหเวเดอร์เบรเมนครับแถลงยืนยันว่านาบีเกต้ามิดฟิลด์ป้ายแดงได้ประสบปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาต้องพักรักษาตัวหลายสัปดาห์หรือว่าหลายอาทิตย์เลยสำหรับเนี่ยครับกองกลางค่าตัวหกสิบล้านยูโรหมดสัญญากับลิเวอร์พูลครับแล้วก็เซ็นฟรีกลับมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับเบรเมนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเกต้ามีกำหนดประเดิมสนามนัดแรกในเกมอุ่นเครื่องแต่พลาดโอกาสลงสนามเพราะว่าเขาเจ็บระหว่างอบอุ่นร่างกายก่อนแข่งซะด้วย แข้งชาวกินีวัยยี่สิบแปดปีคนนี้ครับเข้าตรวจอาการเพิ่มเติมนะในวันจันทร์ล่าสุดทางสโมสรแจ้งว่าเป็นอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาทางสโมสรไม่ได้บอกว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อไหร่นะครับบอกแค่ว่านาบีเกต้าจะต้องพักเป็นเวลาหลายสัปดาห์ขณะที่โอเล่เวเนอร์ครับกุนซือแสดงความกังวลเป็นอย่างมากเลยมาฟังสิ่งที่โอเล่เวเนอร์ได้พูดหน่อยเขาบอกว่าโอ้เราต้องคิดไว้ก่อนเลยว่านาบีเกต้าจะหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมนัดแรกของฤดูกาลอย่างแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่โค้ชได้พูดไว้และทางแวเดอร์เบรเมนนะครับมีโปรแกรมกระชับมิตรอีกสามนัดและเดือนหน้าลงเล่นเกมทางการนัดแรกเจอกับโคโลนนะครับสโมสรในลีกรองของศึกเดเบโพคาวก่อนเปิดสนามบุนเดสลีกาเยอรมันครับเจอศึกหนักเลยไบเยิร์นมิวนิกนะครับตลอดช่วงเวลาห้าฤดูกาลในถิ่นแอนฟิลด์ของนาบีเกต้าเองบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านัดนะครับและดูเหมือนว่าการย้ายกลับมาในลีกแจ้งเกิดของเขาเองจะไม่ช่วยให้ดีขึ้นอย่างที่คาดหวังเลยว้าก็ต้องมาตามครับยังไม่ทันได้ลงเล่นเลยเจ็บอีกแล้วสำหรับนาบีเกอิต้าครับไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าที่ เวเดอร์เบรเมนได้ดึงตัวไปนะครับเขาเจ็บเยอะมากๆนะครับนักเตะคนนี้อยู่กับลิเวอร์พูลก็เจ็บเป็นประจำครับไปหาโรงพยาบาลบ่อยครั้งมากๆเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับ ฟอร์มหรือว่าอนาคตของนาบีเกต้าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่น